สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์ที่ไทยพบกับจีนใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ให้ฟังกันนะคะ วันนี้ขอมาแปลว่าจุดที่เราสู้เขาไม่ได้ตรงไหนแล้วกันนะ เราฟังคำชมมาเยอะละ มาฟังอีกมุมบ้าง แต่ก่อนจะไปฟังก็ขอบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนมามอบตัวกันเพียบเลยนะ มาสารภาพว่าไม่ได้กด Subscribe ช่อง Sport Thailand จริงๆด้วย วันนี้ยังไงก็ขอกด Subscribe กันไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ช่อง Sport Thailand ก็มีโลโก้ตัว S อยู่มุมขวานะมีอยู่ช่องเดียวนะคะ เอาล่ะ ถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ วันนี้ทีมชาติไทยเจอกับจีนก็เรียกว่าเราเล่นดีเนาะขาดแค่อย่างเดียวเลยก็คือความสูง ในจังหวะหนึ่งที่จีนได้ตีนะ แล้วก็เด้งบล็อกไทยเป็นคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบล็อกทีมชาติไทยมันดีแล้วนะในจังหวะเนี้ย แต่ปัญหาก็คือพวกเขาสูงไม่พอที่จะจับบล็อกนั้นได้ อืมปัญหามาแล้วหนึ่ง ในจังหวะหนึ่งของเซตที่หนึ่งเนี่ย เราก็เล่นลูกสูตรนะ แล้วก็ชัชชุอรกระโดดมาตี แต่ว่าจีนก็ขึ้นบล็อกกันหกมือเลย แล้วก็เป็นคะแนนของจีนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้ว่าบล็อกสามชั้นสำหรับชัชชุอร แล้วทายสิว่าใครชนะ ผู้บรรยายอีกคนเขาก็บอกว่าจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากจีน หนึ่งในทีมที่สูงที่สุดในโลก และนี่ก็เป็นบล็อกที่ยอดเยี่ยมจากทีมชาติจีนเลยสำหรับทีมชาติไทยเนี่ย พวกเขาจะต้องเตรียมพร้อมในการช่วยกันรองบอลเนาะช็อตเนี้ยพวกเขายืดตัวกันไปหน่อย คือไม่ย่อต่ำไม่ก้มลงไปเท่าไหร่นะ ไม่พร้อมที่จะก้มลงไปรับบอลว่าอย่างนั้นในเซตแรกก็เรียกได้ว่าเล่นกันได้สูสีเลยนะ แต่ว่าจีนก็ใช้ความสูงอะเอาชนะทีมไทยไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนน ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงเซตหนึ่งว่าจีนไม่ได้ใช้ลูกหยอด ไม่ได้ใช้การป้ายบอลข้ามหรือวางตำแหน่งเลยนะในเซตแรก ก็เรียกว่าตบใช้แรงหมดเลย ซึ่งผู้บรรยายเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องการให้จีนอะเล่นจากแดนหลัง ซึ่งจีนก็เล่นลูกแบบนี้ไม่ค่อยดีหรอกตลอดทั้งวีคที่เห็นเนี่ยจีนก็จะเล่นดีในแบบที่เขาเคยเล่นนั่นแหละ พวกลูกตบหัวเสาอะไรแบบนี้เนาะ พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเล่นแผนอะไรมากมายนะ ไม่ต้องมีแบบเซตเตอร์เล่นบอลสอง ไม่จำเป็นต้องหยอดหรือโรบอลข้ามไป แค่ใช้ความสูงแล้วก็ใช้แรงตัวเองให้เป็นประโยชน์ ในขณะที่ทีมชาติไทยจะต้องเล่นละเอียดกว่ามากเลย ความกดดันตอนนี้มันอยู่ที่เกมรุกของทีมชาติไทยเพราะว่าเกมรับของพวกเขาอะยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ว่าจะทำยังไงให้ลูกมันไปตกตรงฝั่งจีนให้ได้ ทั้งๆที่มีบล็อกขนาดใหญ่อย่างนั้นอยู่ ในเซตสองก็มีจังหวะสวยๆอย่างลูกนี้นะที่เป็นลูกแลนลี่กันแล้วน้องบีมตบไม่ผ่านแต่ก็ยังรองได้ แล้วก็ได้ตบอีกทีไม่ผ่านอีกกำแพงเมืองจีนเพียวตบอีกไม่ได้อีกคราวนี้ต้องมาบอลเร็วทัดดาวตบปัดลง ไป ผู้บรรยายก็พูดว่านี่เป็นแต้มที่สมบูรณ์แบบมากๆ มันเกี่ยวกับการอ่านคู่ต่อสู้เลยนะว่าควรจะเซตไปตรงไหน เป็นการเซตที่ฉลาดมากๆ ภายใต้ความกดดันแบบนี้ และทัดดาวก็เป็นคนปิดจ็อบลงไป แล้วเขาก็พูดว่าอย่างในเซตแรกอะจริงๆไทยก็มีโอกาสชนะได้นะ พวกเขาสู้ได้มันหยดจริงๆ แต่ว่าในเซตที่สองเนี่ยทีมชาติจีนก็มีการเปลี่ยนการเล่นนะจากเอาแต่ตบในตอนแรกเนี่ยคราวนี้มาหยอดเอาหยอดเอาเลย ทีมชาติไทยก็ปรับตัวกันไม่ทันเลย ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าหยอดติดๆกันจากทีมชาติจีน ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วนะ ทีมชาติไทยจะต้องหาแผนการเล่นใหม่ ซึ่งเขาก็คุยกันว่าเขาได้บอกแล้วนะว่าเล่นกับจีนมันจะต้องมีแผน A แผน B ในตอนเริ่มเกมนะ และตอนนี้อาจจะต้องเป็นแผน C ด้วย เพราะว่าถ้าจีนยังเล่นแบบนี้อยู่อ่ะ แล้วไทยรับมือไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแผนไปอีกเนาะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยขึ้นบล็อกสามเลยนะ บล็อกได้นะ แต่ว่าก็เด้งบล็อกเป็นคะแนนของจีนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย พวกเขาขึ้นบล็อกทั้งสามคนเลยนะ รวมแล้วหกมือ แต่ว่าวิภาวีไม่สามารถที่จะกดบอลนั้นลงไปได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอพยายามที่จะกระโดดให้สูงมากนะเพื่อที่จะบล็อกจีน ก็อาจจะทำให้ลืมโฟกัสในการกดมือลงเพื่อบล็อกเนาะ ซึ่งจริงๆมันมีจังหวะหนึ่งที่ผู้บรรยายเขาบอกเหมือนกันนะว่าถ้าขึ้นบล็อกสามแล้วอะแปลว่าคุณต้องการที่จะบล็อกให้ได้แบบ monster block เนาะไม่ใช่แค่ชะลอบอล เพราะมันจะไม่เหลือใครที่จะคอยลองบอลที่มันเด้งไปข้างๆแล้วไงเนาะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่จีนเล่นบอลเร็วแล้วก็ตบลงไป ซึ่งยังอยู่ในเขตเส้นสามเมตรเลยคือสูงจริงๆนะ ผู้บรรยายก็พูดว่าลูกแบบนี้จีนไม่มีพลาดหรอกนะ เรากำลังพูดถึงความสูงที่ต่างกันถึงสิบห้าเซนนะของทั้งสองฝั่งไม่มีใครในทีมชาติไทยที่สามารถ match กับความสูงนี้ได้เลย ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องใช้บล็อกของพวกเขาในการชะลอบอลเร็วของทีมชาติจีนนะ พวกเขาคงจะไม่ได้หวังที่จะแบบบล็อกทีมชาติจีนแบบ monster block อะไรแบบนั้น แต่ว่าพวกเขาบล็อกเพื่อให้ผู้เล่นข้างหลังเนี่ยพยายามที่จะขุดบอลพยายามที่จะรับบอลขึ้นมา และนั่นก็คือสิ่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นทำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ ในเกมที่พวกเขาชนะจีนเมื่อวานเนาะ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นถึงชนะจีนได้นะ เพราะว่าพวกเขาความสูงก็พอๆกับทีมชาติไทย และก็ใช้การชะลอบล็อกเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่เหนือกว่าก็คือเขามีเกมรับด้านหลังที่เหนียวแน่นกว่านะคะ แล้วก็ช่วยขุดช่วยรับได้จนกระทั่งชนะจีนไปในที่สุดเนาะ แต่จะบอกว่าทีมชาติไทยไม่เหนียวก็ไม่ได้นะ เพราะว่าก็มีหลายลูกที่ทีมชาติไทยช่วยกันรองบอลได้ดี อย่างจังหวะนี้น้องบีมก็พุ่งไปรับได้ แล้วโดนบอลเร็วกลับมาก็ชะลอบล็อกแล้วก็บุ๋มบิ๋มยกกลับมาได้ แล้วจีนพยายามจะหยอดอีกเพียวพุ่งไปขุดมาได้อีก แต่ว่าปัญหาหลักของเราก็คือเราตบกันไม่ตายมากกว่านะ ไม่ก็ตบติดบล็อกแล้วสุดท้ายในที่สุด ทีมชาติไทยก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะคะ แต่วันนี้จริงๆก็มีหลายลูกที่เราเล่นกันเต็มที่มากนะ แถมจีนก็ไม่ยอมปล่อยเราไป ง่ายๆนะ เอา line up ตัวจริงลงหมดเลย แล้วก็มีจูถิงที่แมตช์เจอญี่ปุ่นไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเนาะแต่เจอไทยนี่คือจัดเต็มซะหน่อยแล้วกัน ก็ไม่มีทีมไหนประมาททีมไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มากันสั้นๆแล้วกัน เพื่อจะเตรียมตัวไปแมตช์ไทยพบบราซิลนะ จะแข่งกันแล้ว เวลาบ่ายสามโมงของวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงไว้พบกันใหม่แมตช์หน้านะคะ แล้วจะมาแปลจัดเต็มให้นะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ